สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกท่านมา เที่ยวที่ทุ่งนานะครับ แต่ ทุ่งนา วันนี้ไม่ไม่น่าจะนาแล้วครับวันนี้หญ้าครับ หญ้า วันนี้เราก็จะมาเดินกินกล้วยในป่านะครับ เพื่อเป็นตามนโยบายของรัฐนะครับว่า เอ่ออย่าไปไหนอย่าไปพื้นที่เสี่ยงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมก็ตัดสินใจมาเข้าป่าครับ ครับ วันนี้ก็มาเดินออกกำลังกายครับ ก็มีกล้วยมาด้วยครับหนึ่งหวี
กลัวเป็นลม
เออ <laughs> กลัวเป็นลมครับก็หิวครับ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศวันนี้ก็โอเคนะครับ ก็จะมาเดินตามหาหลานนะครับ อืม หลานอยู่ไหนนะ
ลาเดิน
ฉลามอยู่ไหนนะ เฮ้ย อยู่นี่เอง ผมอยู่นี่ครับ เฮียหนุ่ยสวัสดีครับ ฉลามป้าโทรมา
ฮัลโหล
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 ฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดีครับ ฮัลโหลครับ ฉลาม ยายเหิบโทรมา ฉลามยายเหิบโทรมา
ลวดลูก
อะ ฮัลโหล
ไป ฮัลโหล
บูเหล็กทั้งนั้นเลย
หมาปะดูนู่นนะโทรไป
ก็ฉลามก็เดินมาไกลนะครับ ตรงนี้ก็ หูไฟ ตรงนี้มีถนนวิ่งด้วย อ๋อ มีถนนตัดผ่านนะครับ อืม สูงมากเลย นี่ก็เป็น ต้นไผ่นะครับ ส่วนรั้วก็จะเป็นต้นยูคานะครับ ระวังเหล็กนะครับ วันนี้ก็มาหา เด็กชายฉลามนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้สนใจเลยครับ อ่ะโดดลงไปเลยลูกโดดลงไป อ่ะโดดลงไป อ่ะถ่ายคลิปให้เจ๊แนนดูนะเนี่ยอ้าวไปเลยครับ มีคนโทรมา ฮัลโหลครับ ยังเหิบโทรมาคุยหน่อยเร็ว
ฉลามมาเดินบนนี้มะ ฉลามครับ
ไป
ฉลาม
เดี๋ยวเราอุ้มฉลามก่อนมาอึ๊บอึ๊บ
ฉลามมองหาก้อนดิน
อึ๊บ <laughs> คืออิ่มนะครับอึ๊บ เอาตรงนี้แห้งยังครับ เอาโอเคไปไปเลย ไปเลยครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
วันนี้ก็จะพา อันนี้อันนี้พื้นที่ที่เทคือเอาไว้ให้ฉลามเล่นสเก็ตบอร์ดนะครับ
โอ้จริงๆน่าสเก็ตมาเนาะ
<laughs> เราพาฉลามเอาจะเล่นเซิร์ฟครับ
เขาจะเล่นดิน จริงๆคือเขาอยากเล่นดิน ไม่ชอบพื้นปูน เออ
มามีหัวเราะ โอ้
ไล่
ฉลาม
เขายังไม่ทำไม่เสร็จใช่ไหม
ไป ตรง เดี๋ยวค่อยทำใหม่ครับ เอาไว้เล่นบอร์ดนะครับ surfboard รีบโตเร็วๆนะ เดี๋ยวค่อยทำใหม่ครับ ปูกระเบื้องเลยครับ ปูกระเบื้องเอาก็ได้ครับ คือตอนนี้นะครับผมมาพื้นที่ในป่า แล้วขนาดนี้อะ ช่างกล้องช่างกล้องถือกล้วยให้หน่อย ก็จะให้ เอฟ ซี นะครับ ได้ดูแขน ที่นี่เข้าป่ามาครับ โอ้โห ยุงกัดนะครับ โอ้โหครับ โอ้โหครับ นี่นะครับ ดูสิ โอ้ขึ้นขึ้น ดูสิ เจ็บมากเลยครับ น่าจะแพ้ยุง โอ้ย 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 ตอนนี้กำลังซ่อมนะครับ โอ้ โอ้ถนนถถนนเป็นหลุมนะครับ โอ้โห โอ้ย เธอดูท่าเดินเขา ไปก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับ ไปไม่ได้ครับ เปียกครับ ไปไปบ๊ายบาย